นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้เจอถ้าไปเที่ยวฮากาตะหรือ fukuoka ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม นี่คือเทศกาล Hakata Gion Yamakasa ที่เป็นเทศกาลที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า 700 ปีที่ญี่ปุ่น บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลที่น่าตื่นเต้นที่สุดในญี่ปุ่น แล้วก็คึกคักมากเวอร์ทุกคน คือระหว่างเทศกาลนี้นะคะ จะมีชายญี่ปุ่นนับพันคนใส่ชุดดั้งเดิมวิ่งไปตามถนนฮากาตะ พร้อมแห่ยามากาสะหรือว่าขบวนแท่นเสลี่ยงประดับประดาสวยงาม โดยแต่ละปีนะคะ งานจะจัดช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม โดยระหว่างวันที่ 1 ถึง 14 กรกฎาคมเนี่ยแท่นเสลี่ยงทั้ง 14 แท่นจะถูกตกแต่งและนำไปวางไว้ยังสถานที่ต่างๆ ในเมือง ซึ่งแต่ละแท่นเนี่ยก็สวยงามอลังการนะคะ ตามไปถ่ายรูปเก็บกันได้ แล้วก็ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคมเนี่ยจะมีการซ้อมเดินพาเหรดแล้วก็ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน ในคลิปเนี่ยเราก็ถ่ายกันวันซ้อมนะคะ แต่ไฮไลท์จะอยู่เช้ามืดวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะมีการจัดการแข่งขันวิ่งถือเสลี่ยงแบบนี้ โดยจะมีทั้งหมด 7 ทีมจากเขตพื้นที่การปกครองฮากาตะใน fukuoka มาแข่งกันแห่แท่นแบบนี้นะคะ ผ่านไปตามถนนรอบเมือง โดยจุดเริ่มต้นของขบวนจะอยู่ที่ศาลเจ้าคุชิดะ ถ้าใครอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเทศกาลหนึ่งของญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ อย่าลืมมา fukuoka ช่วงประมาณวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนะคะ เขาจัดประจำกันทุกปีเลย